สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำซอยจุครับ ขั้นตอนแรกครับ ซอยก่อนนะครับ ปิดก่อน แล้วพอซอยแล้วก็ มีดไม่คมครับ
สถานี
ซอยตับครับ ปิดก่อน ปิด
เป็นตากล้องเลยดิแก นี่ มืออาชีพ
นี่คือน้ำ
เอ้ยเอามะนาวมาสัก
น้ำ
สองขีดวะ
จิ้ม
แบบเลย ผมจะใส่แนว
แต่
อันนี้คือน้ำจิ้มขี้เพี้ยนะครับ น้ำจิ้มขี้เพี้ยไว้จิ้มกับจุครับ
มันขาด
เป็น เป็นเทคหลักอัน
อะไร
นี่ซอยเสร็จแล้วครับผม
พะเยาต้นต้นบะหมี่นะ
บ่ค่อยอะ
แขวน
พร้อมน้ำจิ้ม
เอาอ่ะมาแขวน
อันนี้เป็นลูกนะครับ วันนี้
เนี่ย
จุไม่มีอะไรมากครับ ง่ายๆ
จ้องตาเป็นมันเลย
เขาคั่วก่อนแล้วเขาตำหรือว่าเขาตำแล้วเขาก็คั่ว
ผ่าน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  ผ่านผ่าน นี่เลย
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับซอยจุแบบง่ายๆสบายๆทำที่บ้านก็ได้ง่ายๆครับ มาเราลองมาชิมกันดีกว่าครับจะอร่อยแค่ไหน ครับ ตับ จิ้มเข้าไป อืม อืม ตามด้วยน้ำลำไยครับ อืม